สวัสดีค่ะ มาค่ะ ปามาหาหมู่กินข้าวค่ะ ตอนนี้ตี 3:40 โดยประมาณ เบิ่งค่ะ ปานึ่งข้าวไว้ จะว่านึ่งหรือหุงอะ มีข้าวเหนียวปนด้วย แล้วก็ขึ้นไปอาบน้ำสระผมค่ะ ใส่ไฟค่อยๆ ไว้ กลับลงมาข้าวเป็นแบบนี้เลย ก้นมัน แค่ก้นมันนะคะ แต่ว่าข้างหน้ามันนี่นุ่มอยู่ ได้กินข้าวแบบใหม่ค่ะ กับต้มขม ดีขมๆ ยังไม่คน นานแล้วนะไม่ได้กิน มันก็สิบ่จี๊ดจ๊าดขึ้นแบบใส่บักนาวนะคะ มันก็จะขม อาหารเช้าก่อนออกไปทำงาน เอาแจ่วบ่ค่ะ ถามใคร กินกับแจ่วหยังเขาสิคือ มีแจ่วแมงดา ไม่ใช่ น้ำพริกตาแดง เอ็นแก้วค่ะ ตื่นตั้งแต่ 6 ทุ่ม สิบ่อยากนอนแต่ 5 โมงแลงอีกแล้วบ่ค่ะ วันนี้วันศุกร์นะ สิได้ไปเที่ยวนำหมู่นำพวกบ่ คือตื่นแต่เช้าบ่จ้ะ อากาศดีด้วย แดดจะออก เตรียมแว่น ไม่รู้ใครลืมไว้ข้างนอก ชีสขูด เสียแล้วมั้ง ไม่เช็คไม่รอบคอบนะ <laughs> บ่นคนที่บ้านนะ ไม่รู้พ่อหรือลูก ข้าวแบบใหม่ มันบ่แม่นเตาถ่านนะคะ มันก็บ่ได้กลิ่นหอมคือเตาถ่านเนาะ แล้วก็เป็นหม้อเคลือบ ถ้าเป็นหม้ออลูมิเนียมหรืออะไร เหล็กอลูมิเนียม <coughs> สแตนเลส สแตนเลส มันก็จะหอม ไหม้ก้นหม้อแล้วก็จะหอม อยู่ทางนี้เพิ่นใส่หม้อเคลือบกันค่ะ สแตนเลสก็มีอยู่ ใช้หม้อมีหลายแบบ กระทะเนี่ยก็ไทเทเนียม เทฟลอน เรียกชื่อไม่ถูก นุ่มเลยค่ะ ตอนหอมเนี่ยค่ะ ใหญ่ๆ เนี่ย มักซอยตอนใหญ่ๆ ค่ะ <coughs> พริกหลายโพด อย่าเปื้อนนะเสื้อ <laughs> เดี๋ยวไปต่อไม่ได้ หนุบๆ ที่จริงมันเป็น เขาต้องใส่ช้อนซดกินนะคะ เพราะว่ามันเป็นแบบข้าวเจ้า ข้าวกล้องอะไรนะคะ แต่พอเป็นข้าวก้นหม้อนะ มันก็แข็ง เป็นแผ่นติดกัน ก็ใช้มือกินได้ ว้าว ร้อนอบอ้าว ไว้ทำข้าวเหนียวมะม่วง ที่ไม่ใช้ข้าวเหนียวเท่าไหร่ ที่เป็นข้าวเหนียวแค่ผสมในประมาณ 10% ส่วนมากจะเป็นข้าวกล้องกับไรซ์เบอร์รี่ค่ะ ข้าวกล้องกับข้าวก่ำ มะม่วงก้นบุบ อ้าว ฮ้อนนะคะ เดี๋ยวจะวานลูกสาวนะ ทำข้าวเหนียวมะม่วง ปาดกินกับข้าว ไม่ต้องมูน นี่ค่ะ ก้นบุบแต่ว่ามันไม่ช้ำนะ มะม่วงปากีสถาน อร่อยของเขาอยู่นะ มันหวาน ราคาก็ไม่แพงด้วย พอซื้อได้นะ นี่ วันนี้ไม่รีบ เพราะว่าตื่นเช้ามาก ซดอันนี้ปลาฮ้อนไหมค่ะ อยู่นี่มียุงอยู่นะคะ ลูกโดด ใส่ลูกโดดนะ คำสุดท้ายเนาะ โอ้ หวาน หวานมากค่ะ ทำเวลา วิธีต่างประเทศอ่ะ ตื่นแต่เช้าไปทำงาน อยู่ไหนก็ตื่นแต่เช้าเหมือนกันเนาะ หน้าที่ทำงานนี่ เวลาทำงานราชการเท่ากันนะ 7-8 ชั่วโมงเนาะ กับเมืองไทย ทำ 7.5 ชั่วโมง แต่ถ้าเบรกเนี่ย 30 นาทีก็เป็น 8 ชั่วโมง แต่ว่าเบรกไม่ได้คิดตังค์นะ ไม่ได้ตังค์ พักก็คือพัก เก็บเข้าตู้เย็นก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่นั่งกินข้าวเป็นเพื่อนกัน <laughs> เหงื่อแตก ร้อน เผ็ด เผ็ดแล้วก็เผ็ดนิดหน่อยนะ แล้วก็ร้อนมากๆ แล้วก็มันเป็นน้ำซุปเนาะ อากาศวันนี้อากาศจะดีนะ จะไปเดินรับลมแล้วก็เย็นขึ้นมา บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บาย